สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ A Day Superbike 168 จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆมาชมรถเข้าใหม่ของวันนี้นะครับ มันคือ Triumph Bonneville นะครับ T100 Black เป็นตัวหม้อลมนะฮะปี 2015 หรือเรียกกันว่า Air Cool นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Triumph เชียงใหม่นะครับ ประวัติดี รถเครื่องยนต์ปกติ รถเดิมๆนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ารถเดิมๆสภาพแบบนี้ถือว่าหายากนะฮะน่าเก็บสะสม ราคามีแต่จะพุ่งขึ้นนะครับ ราคาตอนนี้ก็ในตลาดก็ขายกัน 300,000 ต้นๆนะครับ ตอนนี้นะครับ คันนี้นะฮะรถสวยงามมากรถมือเดียวนะครับป้ายทะเบียนเลขสวยนะครับ แถมให้ไปเลยนะครับ ไม่แยกออกนะครับ บางร้านจะมีการแยกสลับป้ายออกเพื่อขาย แต่ทางร้านเราไม่ทำแบบนั้นนะครับ เราให้ไปเลยนะครับ เลขสวยแบบนี้นะครับแถมยางใหม่ให้1ชุดนะครับ1ชุดโทษทีครับ ยางนี่ซื้อใหม่เลยนะครับ ดอกยางเต็มๆนะยังไม่เคยวิ่งเลยนะครับ นะยางนะฮะไปดูยางหน้าหน่อย ชุดนี้ก็10,000 กว่าบาทนะครับนะฮะ โหนดยางเห็นไหมฮะเต็มๆนะครับ ยังไม่เคยวิ่งนะครับผมซื้อให้ใหม่เลยนะครับนะฮะจานเบรกหน้าสภาพดีไม่มีสึกหรอนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวทุกอย่างครบนะฮะมือเบรกมือคลัตช์ทุกอย่างเดิมๆกระจกเดิมๆนะครับเพื่อนๆบังโคลนหน้าเดิมๆนะฮะสวยใส แข็งเครื่องนะฮะด้านข้างถือโอเคนะครับ สภาพถือว่าเจ้าของเดิมรักษามาดีมากนะครับ โช้คเดิมท่อเดิมหมดเลยนะครับรถเดิมๆแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับเบาะเดิมนะฮะกันตกหลังเดิมนะฮะ เครื่องยนต์แน่นๆ service ให้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ ฝั่งขวานะครับบังโซ่มีให้หมดเลยนะครับ แฮนด์ตุ้มปลายแฮนด์นี่มีหมดเลยนะครับ แฮนด์เดิมนะครับ ปุ่มโหมดทุกอย่างทำงานเป็นปกตินะครับ เลขไมล์นะครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพถือว่าพร้อมใช้งานนะฮะมาผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ แต่ดังนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ไฟท้ายไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับท่อเดิมนะครับ เสียงนุ่มๆไพเราะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ รถเดิมสนิทเลยครับคันนี้ครับนะฮะเพจกันลื่นหางโลโก้ไทอัมมีให้ครบนะครับ ท่านใดชอบใจต้องบอกเลยว่าต้องรีบนะครับเพราะว่าสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับน่าเก็บสะสมน่าใช้นะครับใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าเป็นขี่ไปทำงานขี่ไปเที่ยวขี่ไปกินกาแฟไปตลาดได้หมดเลยนะฮะสำหรับไทอัมตัวนี้นะครับฟรีดาวน์นะฮะเพื่อนสนใจทักเข้ามานะครับวันนี้สวัสดีครับ